บ้ามาเนี่ย บ้าจู เออเนาะ เกี่ยวเนาะ โอเค
โอ้ ลูกพอละ โอ้ แต่ว่าคุยเซ่ ว่าคุยจะถอย
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย รังมันนะเนี่ย
ก็ใช่
นั่นไง
โอ้ จะหลับปานแล้วเนาะ
เนี่ย น้ำหวาน น้ำหวาน แตกแล้ว
แต่ไม่หลอกพวกผูกเลย ตอนเลิกบ้า โอ้ เลยก็
เออ อ๋อ จะข้ามอีกไปผ่าน เขาเจ็บ เขาลงหัวบ้านมา ใส่เวย โอ้ เท่าเสีย เออ เออ อ่ะ ปะโถ
ใส่วีหลอง
เออ ใส่วีหลอง ว่าหลองอยู่ใส่วี
เดี๋ยว โอ้ ได้แต่ อ๋อ ลูกใส่วี ของคุณลูกเผื่อพลงอ่ะ อายุ
โอ้ ทั่วฝักละ ทั่วเบอร์
อยู่ที่ลง เดี๋ยวเคลื่อนมาคุยกัน
บ้าไม่อยู่ค่ะ
เออ นั่นแหละ
โอ้ รถ
อ๋อ มันอยู่นี่เฉย สวัสดีมาเลย ลูกกูเนี่ยกู เอาไอ้ตีเนี่ย
จงโอ้โห บ้านเลย
น้ำหวานจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม นั่นไง เปื้อนมือน้ำหวานแล้วไง
ไม่ใช่ เปื้อนมือนี่ นี่รังของมันนี่ อ๋อ ไม่ขอ
พูดเสร็จแล้ว
ค่อยๆ นะ ค่อยๆ นะ มันจะแตกหมด
แตกหมด หมัวนี่เรียบร้อยนะ
อยู่ใส่ผู้ว่าพ่อได้
อันนี้มันตายแล้ว
ไม่ตาย บ้าบ้า
ขี้มันเหรอ
ไม่ใช่ขี้อะ มันไม่ได้
น้ำหวานมันแหละ
ใช่ แต่ว่ามันไม่กลายเป็นอันนั้น ต้องรออีกสักพักหนึ่งมันถึงจะไปกลายเป็นมา
ไม่ใช่มันกลายแล้วเหรอ
อะไร
มันกลายเป็นน้ำหวานแล้วมันแข็งไปแล้ว
ก็
ที่มันเหนียวๆ น่ะเหรอ
อ๋อ
Oh my god <laughs> 我一个把他们ย้อนมึงอะ
เออ อยู่เป็นไรไปคลี่เดี๋ยวด่า
นี่แหละ ขี้มันอะ
คลี่เดี๋ยวจะพร่องเนี่ยเป็นไรไป อยู่ของคู่ อยู่นี่
จอง บอกถ้าจู อ่ะ บ้านที่ชัวร์เลย จองบ่ เออ
พ่อเดี๋ยวอยู่
ละบา คือตองตุ้งติ้งติ้งติ้ง ว่าองไอ้จองล้อวะ อยู่ละจองเลยพอองไอ้จองล้อ
เดี๋ยว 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 น้ำมันเหรอ
น้ำ
เออ
ใช่นี่
นี่แหละครับ น้ำมัน ข้างในนี่นะครับ เป็นน้ำมันนะครับ อันนี้
เขาหลีเนี่ย เอาไว้นี่เป็นลง
มันของครูอ่ะ
ของครูเอ้ย เอาเพิ่ม นอนนะ เอาเกลือวัวมึงเจ้า มันเข้าได้สองโลนะ ต๊อกต๊อกต๊อกเนาะ
อันนี้เป็นแหวนโกเมนนะครับ <laughs> อัญมณีล้ำค่าจากพม่านะครับ อันนี้
ใช่ ไม่ใช่นี่
ร้านเนี้ยน่าจะไม่มีเยอะ
เอามือออกใกล้ๆ
เขาลองพลู
ตอนนี้ใกล้จะถึงน้ำหวานของมันแล้วนะครับ เมื่อกี้เจอรังแล้ว นั่น เป็นพวง
เป็นพวงได้ไง ไม่มีเจอ
มีแต่น้ำหวานของมันครับ ทีนี้
มันหลอกพวกหรอ
เบาๆ นะ เบาๆ นะ
ทายพี่ไว้
โอ้โห น้ำหวานแตกทั้งหมดเลย ที่ผ่ามาโค มาโคเลยเนาะ เฮ้ย เอา วางพวกนี้ไม่สุดอันน้อย
โอเค อยู่ที่
เบาๆ เบาๆ เอาก่อน
เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้
<laughs> มีแค่นี้เดียว ได้แค่นี้เดียว
ยังไง หยิบออกมา
โอ้
โซเนี่ย ไว้อ่ะเดี๋ยวห่วงเรื่องเราครับ
นี่ครับ รังน้ำหวานของมัน อยู่ในกล่องนี้นะครับ
ฟี เขาปื้อเหมือนนั้นเลย
อุ๊ย
สลิงหมดแล้ว ออกก็บ่เล่นหน้าตี บูลีระยะหรือเปล่า เด้อที่พายุเลยวิดีโอนะสิ
น่าคนมาเขียนบ้าง
ก็ลีละปึง ออกเกี่ยวว่าจะลงไอ้นี่เนี่ย
เนี่ย
เนี่ย อับลิลง
มาเอาหัวแล้วพอละฮะ เอาคุณลอยไปได้แล้วพอละฮะ อยู่
จะละลงเอาไว้
มาพอกูแค่มันกูเข้าหลองพ่อแล้วคนช่วงไหนอยู่นี่ก็ กูลงควายยังไงวะ บ้าโอ้ยนะพ้นตัว
อยู่ที่นี่เรากลับบ้าน อยู่ได้อยู่ที่นี่ละกูพอ กูสู้เยอะเลย อยู่ได้
กูรู้ก็เปรียวบ้าอูอะไร บอกคุณเอาวาลอยพ่อละฮะ
อยู่ได้ บ้าพุ่งแค่
เอามาเอามามาได้ยกทาย อยู่ที่ยกทายเลยแค่ จ้าละ โอ้ละเพลละเพลกูได้ดิ
โอ้โห มันคอนะเพื่อน ที่แล้วอ่ะ จอมบัวยังก็กือเลย ดองตีว่า ปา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 
วันนี้ได้ประมาณนี้นะครับ แค่หนึ่งรัง